ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนในรายการ Technical Trading by AIRA นะครับซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวม และไฮไลท์ของรายการเราคือตอบคำถามในท่านลงทุนทุกท่านซึ่งสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับทางเพจกระทิงอ้วน หรือ Money Station ผมจะไม่เห็นนะครับ ให้ส่งคำถามมาที่ของ aira เราโดยตรงเลยนะครับ เราตัดกลับมาดูที่กราฟนะครับ <coughs> ก็ ไม่ตลาดเองก็ไม่ได้สนใจดาวโจนส์บวก500กว่าจุดเลย นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องส่วนตัวภายใน นะครับวันนี้ ตัว AOT ก็โดนเทขายหนักมาก โดนหลายดอกนะครับ AOT โอ้โหลงเป็นเส้นตรงเลย หลายดอกนะครับดอกแรกก็คือนัก จีน นะครับยกเลิกสล็อต ไฟบินไปเลยนะครับ 40% ในเดือนธันวาคมถึงมกราคมหายไป 40% หมายถึงว่าไม่ได้เป็นการ ยกเลิกหรือ อะไรจองทัวร์อะไรประมาณนี้นะครับยกเลิกทัวร์หรืออะไรอย่างนี้หมายถึงว่าไม่มีไฟบินมาจากเมืองจีนเลยหายไป 40% นะครับ แล้วก็ เนื่องจากนักลงทุนจีนไม่มานักท่องเที่ยวจีนไม่ได้มาเลย ดอกที่2ที่ AOT โดนก็คือการ ยกเลิก ดิวตี้ฟรีนะครับดิวตี้ฟรีขาเข้าในประเทศนะครับซึ่งก็จะกระทบรายได้ของ AOT เต็มๆนะครับเพราะว่าดิวตี้ฟรีของ King Power เนี่ยก็เป็นรายได้หลักอันหนึ่ง ของตัว AOT ด้วยนะครับ ก็สองเด้ง แล้วจะลงถึงไหนกัน แบบ weekly นี่สาหัสเลยนะครับ แท่งแดงใหญ่2แท่ง ก็ต้องไปลุ้น55เอาอยู่ไหม55ไม่อยู่ก็ไปลุ้นใหม่ทีหนึ่ง48.50 บาท ยังลงได้อีกเยอะมากนะครับอย่าเพิ่งไปขวาง เพราะว่าเด้งยังเด้งไม่ขึ้นเลยนะครับ วอลุ่มขายมหาศาล ตัวต่อไปก็จะเป็น ที่โดนขายวันนี้ ก็จะเป็นตัวน้ำมันนะครับ PTT สผ.ก็หลุดแนวรับเรียบร้อย คงลงไป 140 ต้นๆนะครับก็แต่ละตัวสัญญาณขายแม่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อวาน พวกโรงไฟฟ้าก็โดนกันเต็มๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยเฮ วันก่อนบวกขึ้นไปเยอะเลยนะครับ2 วันก่อน <coughs> เนื่องจากว่าทางคณะกรรมการ ไปที่ดูแลค่าไฟนะครับก็ลงมติว่าจะให้ขึ้นค่าไฟ อีก70 สตางค์นะครับ <coughs> จากปัจจุบัน20 สตางค์เป็น70 สตางค์ ก็ พุ่งขึ้นตุ๊ดไปเลยนะครับแต่เมื่อวาน หลังจากนายกบอกว่ารับไม่ได้กระทรวงพลังงานก็มารับลูกเลยนะครับว่าจะไม่ให้ขึ้นเกิน 4.20 บาทตอนแรกจะให้ขึ้นไป 4.80 บาท ก็เต็มอีกกลุ่มนี้ก็เลยยังไปไม่ได้ ต้องดูว่าจบยังไง แต่ก็กลายเป็น ดูว่ารัฐบาลจะแก้ไขยังไงนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ตลาดรวม อย่าหลุดสั่น366นะครับไม่งั้นไปเริ่ม 1,300 ต้นๆเลย เพราะลงมาตรงนี้ถึงประมาณ 3-4 ครั้งแล้วเด้งนะครับ2 ครั้งเด้งแรง นี่ครั้งที่3ถ้ารับไม่อยู่นี่เสร็จเลย เรามาดูคำถามกันดีกว่า คุณวันดีสวัสดีแชร์แล้วนะครับ ขอบคุณครับคุณปัทมนคุณสตางค์ คุณ เตือนใจสวัสดีครับ แจ๊สเข้ารับปันผลดีไหมครับ ไม่ค่อย โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยมีความรู้สึกดีกับแจ๊สเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขึ้นมารับปันผลที่ไร ดูในอดีตนะ ลากขึ้นไปก็รับปันผล พอรับปันผลก็ร่วงลงมาสุดฤทธิ์เลย มันไม่ใช่หุ้นปันผลนะ มันเป็นหุ้น เล่นรอบกับปันผลมากกว่า พี่กระทิงจะเปิดสอนเทคนิคเมื่อไหร่คะเดี๋ยว รอจังหวะตลาดดีๆก่อนนะครับ เปิดไปตอนนี้ก็มานั่งจับเข่า ถอนหายใจกัน GPSC ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องไปตามเรื่องข่าว การขึ้นค่าไฟ คงได้ผลสรุปเร็วๆนี้แล้วแหละ เพราะมันต้องเริ่มใช้วันที่1 มกรา นะครับ ว่าเขาจะยังไง โดย ประเด็นของมันก็คือ การคืน เงินกู้ของการไฟฟ้านะครับ แล้วรัฐบาลจะเข้ามาแบกตรงนี้ไหม คุณไซมอนถาม CPAXT มันกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับสำหรับตัวแมคโคร ในเรื่องของหมูเถื่อน รุนแรงแค่ไหนโดยส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์นะครับมันกระทบถึงภาพรวม นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดู ทางเทคนิคก่อน อุ้ย บอกก็20 บาท21 บาท ในแง่ image นะครับสร้างกันมาตั้งนานแล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แมคโครทาง CPO เข้าไป take over นะครับ CP อ่ะเข้าไป take over ผ่านโลตัสหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นซึ่งโดยผู้บริโภคทั่วไป พวกโดยเฉพาะ พวกค้าส่งไปซื้อ อาหารสดใน จุดเด่นของแมคโครคืออาหารสดอาหารทะเลอาหารแล้วก็หมู ซึ่งทุกคนก็เชื่อว่าไปซื้อหมูที่แมคโครได้ราคาถูก แถมยังมั่นใจว่ามันเป็นของ CP หรือเปล่านะครับนะเพราะว่า CP เขาก็ มีฟาร์มเลี้ยงหมูกันเยอะแยะฟาร์มปิดด้วยน่าจะปลอดภัยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ตรงปก นะครับเพราะนั้น มีอยู่ก็แนะนำขายนะครับ คุณชาญชัยแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ วันนี้ไม่มีคำถามเลย มี <laughs> แต่คนสวัสดีเฉย CPO ก็ลงเละเลยนะ โดนหลายเรื่องนะครับ CPO โดนเรื่องแมคโครเสร็จยังมาเจอเรื่องของ True กับ DTAC อีก ยืนตรงนี้ไม่ได้นี่ลงเละเลยนะครับ CPO มาดูดาวโจนส์นิดนึงกันก่อนดีกว่า เห็นแล้วอิจฉาครับ ใครบอกดาวโจนส์เศรษฐกิจ สหรัฐจะถดถอย มีสัญญาณซื้อซ้ำซ้อนอีกต่างหาก จะทำ all time high อีกแล้ว คาดว่าน่าจะทำได้ด้วยนะครับ ถ้าดอกเบี้ยเข้าสู่ วัฏจักรขาลงตามที่ ตลาดคาดกันแล้วนะครับ โอ้ จะบูลลิชอะไรขนาดนี้ดาวโจนส์ ถัดไปก็ 40,000 เลยนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ตำรา investment ที่เรียนกันทั่วโลกเลยนะครับ ว่าทำไมถือที่เขาบอกกันว่า ถือลงทุนระยะยาวแล้วได้ผลตอบแทนสูงสุด นั่นคือดาวโจนส์นะครับ นั่นคือดาวโจนส์ซึ่งเป็นตลาดที่มีบริษัท innovation ใหม่ๆเพียบเลย อย่ามาใช้กับประเทศไทย ประเทศไทย เมื่อ92 92 ไม่ใช่อะไรละ30 ปีก่อนก็ 1,700 ตอนนี้เหลืออยู่ 1,300 ของเราใช้ไม่ได้นะครับ กับการถือยาว เพราะประเทศเราไม่มี บริษัทที่มี innovation เลยนะครับ มีแต่เป็นโลกเก่า ดูทรงอย่างนี้แล้ว แนวโน้มน่าจะลงต่อ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าอยากเจอกันตัวเป็นๆอาทิตย์หน้านะครับ ในงาน Thailand Smart Money นะครับ ช่วงบ่ายๆบ่าย 4 บ่าย 5 ทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ เจอผมได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ใน เทศกาล Thailand Smart Money นะครับ จะไป วิเคราะห์ภาพรวม สำหรับปีหน้า ซึ่งผมเชื่อว่าน่า จะดีขึ้น อันนี้ กึ่งๆปลอบใจนะท่านนักลงทุนนะครับ เพราะว่าจากการที่ ทาง บูมเบิร์กเขาคาดการณ์กันนะครับว่าปีหน้าเนี่ยEPS นะกำไรต่อหุ้นของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยปีหน้านะครับจะโตประมาณ 15% ส่วน research ไทย research ของ aira เราเลยนะครับคาดกันว่าน่าจะโตประมาณ 30% เหตุผลก็คือปีนี้แย่มากนะครับฐานต่ำปีหน้าก็เลยฐานน่าจะกระโดดแรงนะครับซึ่ง ใจเย็นๆนะครับตลาด ทยอยเก็บได้ก็ทยอยนะครับในกลุ่มแบงก์กลุ่มอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นเมื่อไหร่ปีหน้าเนี่ยน่าจะฟื้นแรงนะครับแล้วก็ขออ้างอิง โบกพัทละนะครับ เดี๋ยวนี้เขาชื่ออะไรละKKP เกียรตินาคินภัทร ก็ overweight ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ15ปีเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง นะครับ แล้วเราตลาดจะไปทางไหนมากกว่าครับตลาด ดูมันลงง่ายกว่าขึ้นนะครับ คุณวิโรจน์ถามฮาน่า ก็มีสัญญาณฟื้นตัวนะครับ จะมีสัญญาณแนวต้านแรกอยู่49ถ้าผ่าน49ได้ถึงจะเป็นสัญญาณโอ้ตั้งไกลถึงจะเป็นสัญญาณปิดแกปและเป็นสัญญาณซื้อ น่าจะโอเคแล้วน่าจะ bottom ในระดับหนึ่ง BYD ชื่อเหมือนรถยนต์ แต่เป็นโบรกเกอร์เฉยเลย โบรกเกอร์ที่ไปทำ ไม่มีอะไรนะครับ BYD ลงมาแล้วลงเลย คุณปัทมนต์หน้าตอบให้แล้วนะครับถามบ้านปู ก็ยังไม่ดีนะครับ คุยกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่ามัน เป็นบริษัทที่มีภาระหนี้สูงแล้ว พอเจอดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างเงี้ยดอกเบี้ยมันขึ้น ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะมากเลยนะครับปีหนึ่ง หมื่นกว่าล้านนะครับดอกเบี้ยสำหรับบ้านปู KCE ก็โอเคมีสัญญาณ ฟื้นตัวแนวต้านอยู่ 57 50 แต่ถ้าจะเล่น เอาเดี๋ยวนี้ฮาน่ากลายเป็นตัวตามนะ KCE เป็นตัวนำ โอเค ไม่มีคำถามแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เชื่อ